สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DriveLab Powered by DriveWorks ครับ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปเจาะลึกในโมดูลต่างๆของ DriveWorks Pro ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ตัวสูงสุดของ DriveWorks กันนะครับ ด้วยความที่ DriveWorks Pro มีโมดูลแยกย่อยอยู่หลากหลายโมดูลด้วยกัน จึงอาจทำให้หลายท่านเกิดข้อสงสัยว่า ถ้าหากเราต้องการนำ DriveWorks Pro เข้ามาช่วยในการทำงาน เราจำเป็นที่จะต้องมีทุกโมดูลเลยหรือเปล่า เราควรเริ่มต้นด้วยโมดูลไหน แต่ละโมดูลใช้ทำอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้เลยครับ โมดูลแรกคือ DriveWorks Administrator ซึ่งเป็นโมดูลเริ่มต้นที่เราต้องมี เพื่อใช้ในการสร้างหรือ Set up Project ไม่ว่าจะเป็นการ Capture สิ่งที่ต้องการจะ drive เพื่อขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในงานออกแบบ การสร้าง User Interface หรือ Form เพื่อใช้ในการกรอกค่า Input ต่างๆ สำหรับ Custom Model การสร้าง Rules เพื่อเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ ในโปรเจกต์เข้าด้วยกัน การ Test Project เพื่อทดสอบการทำงานของ Configurator รวมไปถึงการ Run Project หรือการใช้งาน Configurator โดย DriveWorks Administrator จะทำการขับเคลื่อน SolidWorks บนเครื่องนั้นๆ เพื่อให้เกิดเป็นงานออกแบบใหม่ๆ จึงทำให้ DriveWorks Administrator จะต้องถูกติดตั้งบนเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มี SolidWorks เท่านั้น ทุก License หรือทุกโมดูลของ DriveWorks จะถูกเชื่อมโยงและสื่อสารกันผ่านโมดูลอย่างที่ สอง ซึ่งก็คือ DriveWorks Pro Server ซึ่งมีหน้าที่หลักคือช่วยในการจัดการ Job Queue ทั้งสองโมดูลนี้เป็นเซตของโมดูลพื้นฐานที่ทำให้เราสามารถทำงานในลักษณะของ Design Automation ได้ และเมื่อไหร่ก็ตามที่ Configurator ของเราเสร็จสมบูรณ์ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด เราสามารถนำ Configurator นั้นๆ ไปใช้งานโดย End Users ท่านอื่นๆ ได้ เมื่อนั้นเองที่เราสามารถเพิ่มโมดูลอื่นๆ เข้ามาเพื่อช่วยในการทำงาน โดยโมดูลที่เพิ่มเข้ามานั้นจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับประเภทของ End User หาก End User เป็น Engineer หรือ ซี เอ ดี User ภายในองค์กร การเพิ่มโมดูลที่ สาม หรือ DriveWorks User จะช่วยให้เราสามารถใช้งาน Configurator ในคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆ นอกเหนือจากเครื่องแอดมินได้ ทำให้ DriveWorks User จะต้องถูกติดตั้งบนเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มี SolidWorks ด้วยเช่นกัน หากว่า End User เป็น Sales หรือลูกค้า เราสามารถเพิ่มโมดูลอย่างที่ สี่ หรือ DriveWorks Live เพื่อ Publish Configurator ของเรา ให้ End User เหล่านี้สามารถเข้ามาสร้าง Custom Product แบบออนไลน์ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้ในทุกอุปกรณ์ ด้วยการทำงานในลักษณะของ Online Sales Configurator เมื่อ End User Custom Product ผ่าน DriveWorks Live เรียบร้อยแล้ว จะมีออเดอร์ส่งไปที่ DriveWorks Administrator เพื่อรอให้แอดมินตรวจสอบคิวและเลือก Generate เพื่อเริ่มสร้าง Custom Product นั้นๆ ซึ่งการสื่อสารระหว่าง Live กับ Administrator เป็นอะไรที่ค่อนข้าง manually จะไม่มี Notification หรืออีเมลแจ้งเตือนใดๆ เมื่อมีออเดอร์เข้ามา แอดมินจำเป็นที่จะต้องล็อกอินเพื่อเช็คคิวในระบบด้วยตัวเอง หากเราต้องการให้ระบบมีความ Full Automation โมดูลสุดท้าย DriveWorks Autopilot ช่วยเราได้ครับ DriveWorks Autopilot จะช่วยสื่อสารกับ DriveWorks Live เมื่อมีการสร้างออเดอร์ที่ DriveWorks Live Autopilot จะทำการรับออเดอร์นั้น ส่งอีเมล ข้อมูล และเอกสารต่างๆ ให้กับบุคคลที่เกี่ยวข้อง รวมถึง Generate Model ผ่านการขับเคลื่อน SolidWorks หรือก็คือทำงานทุกอย่างให้อย่างอัตโนมัตินั่นเอง และ DriveWorks Autopilot จะต้องถูกติดตั้งบนเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มี SolidWorks ด้วยเช่นกัน จะเห็นว่า DriveWorks Pro มีโมดูลแยกย่อยหลากหลายให้เลือกใช้งานเลยนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องมีทุกโมดูล สามารถเลือกใช้เฉพาะโมดูลที่ตอบโจทย์กับการทำงานของเราได้ หากท่านใดมีข้อสงสัย หรือต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อเรา Metro System ได้ตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปเลยครับ